สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหูหูผึ่งนะครับ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของความประทับใจครับ เรื่องที่มันฮีลใจเราอะครับ เป็นเรื่องราวของเพื่อนรักสองคนนะครับ ผมถามคุณผู้ชมก่อนนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณมีเพื่อนรักคนของคุณคนหนึ่งแล้วปรากฏว่าเพื่อนมีอาการทางตับอะฮะทรมานทุกข์ทรมานกับเรื่องตับไม่ทำงานนะ แล้วหาใครสักคนหนึ่งมาบริจาคตับ คุณจะเสียสละบริจาคตับให้เพื่อนคุณหรือเปล่า คิดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งตอบว่าใช่เลย คุณกำลังโกหก คิดก่อนว่าคุณจะบริจาคให้กับเพื่อนหรือเปล่า เรามาฟังเรื่องราวกันนี้กันดีกว่านะครับ เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นที่เมืองโคลัมเบีย รัฐแมริแลนด์ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงสองคนนะครับ ที่ชื่อแองจี้กับแมรี่สองคนนี้เนี่ยเขาอยู่บ้านติดกันในชนบทที่เงียบๆของประเทศอเมริกา คือเป็นชนบทที่มีท้องไร่ท้องนาธรรมชาติเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันนะครับ ก็สองคนนี้ก็สนิทสนมกลมเกลียวกัน คนที่มันแบบว่ามันต่อกันติดอะฮะ เพื่อนที่มันรักกันนะกินก็กินเหมือนกัน เที่ยวเหมือนกัน มีเซี่ยวคล้ายกัน ชอบดูหนังเรื่องเดียวกัน ชอบดูละครเรื่องเดียวกัน ชอบกิจกรรมเหมือนกันขี่จักรยานเอ่ยว่ายน้ำเอ่ยพูดง่ายๆก็คือแองจี้เนี่ยกับแมรี่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนรักกัน ความสนิทสนมของผู้หญิงสองคนเนี่ยมันก็เลยไปถ่ายทอดไปสู่ลูกชายด้วย คือแองจี้ก็มีลูกชายคนหนึ่งแมรี่ก็มีลูกชายคนหนึ่งลูกชายก็เลยสนิทกัน แม่สนิทกัน ลูกชายก็สนิทกัน แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติอะครับ เวลาแห่งความสุข มันจะอยู่กับเราได้ไม่นาน เหมือนกับเวลาแห่งความทุกข์มันก็อยู่กับเราได้ไม่นานเช่นเดียวกันนะครับแมรี่แล้วก็แองจี้เนี่ยต่างฝ่ายต่างต้องแยกย้ายกันนะครับ ไปอยู่กันคนละทิศคนละทางห่างไกลทีเดียวนะครับ ก็เศร้าใจอะครับ คนที่เป็นเพื่อนรักกันอยู่ใกล้ชิดกันได้คุยกันทุกวันสุดท้ายแล้วต่างฝ่ายต่างต้องแยกย้ายไปอยู่ตามวิถีใครวิถีมัน แต่ทั้งคู่นะครับทั้งแองจี้กับแมรี่เนี่ยก็ยังติดต่อกันโชคดีที่เรามีโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook เอ่ยทาง LINE เอ่ยหรือฝรั่งเขาเล่น WhatsApp หรือเขาก็มีอะไรของเขาเขาก็ติดต่อกันทางโซเชียลมีเดียกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ความสนิทก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้เห็นหน้าสดๆกันทุกวัน เวลาผ่านไปหลายปีนะครับ ความโชคร้ายมาเยือนกับแองจี้ครับแองจี้สูญเสียลูกชายอันเป็นที่รัก ด้วยวัยเพียง 23 ปีเท่านั้น ลูกชายของแองจี้เนี่ยคือคุณ ลูกชายของคุณแอนจี้เนี่ยเป็นทหารนาวิกโยธินนะครับ ชื่อจาเรตได้เสียชีวิตใน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ คนเป็นแม่ อย่างแอนจี้เนี่ย เศร้าใจอะครับ เพราะว่าเป็นลูกชายคนเดียว เป็นความหวังของครอบครัว สุดท้ายแล้วต้องมาเสียลูกชายที่เป็นทหารอย่างไม่คาดฝัน ภายในใจของคนเป็นแม่นะครับ อย่างคุณแอนจี้เนี่ยใจสลาย น้ำตาอยู่เป็นเพื่อนเธอทุกวันนะครับ และไม่มีทีท่าว่าความโศกเศร้าจะเดินทางออกจากเธอไปในเร็ววัน แมรี่ได้รับทราบเรื่องราว การสูญเสียลูกชายของแอนจี้ผ่านทาง Facebook แมรี่ตัดสินใจทันทีนะครับว่า เธอจะต้องบินลัดฟ้าข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่จะให้ใจได้ใกล้ชิดใจ เพื่อจะได้แบกความเศร้าของเพื่อนไว้อยู่ที่ตัวเธอสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี แมรี่ บินไปหาแอนจี้เพื่อปลอบประโลมเพื่อนรัก ท่ามกลางมิตรภาพที่ห่วงใยกันระหว่างความเป็นเพื่อน มันกลับสร้าง เรื่องราวปาฏิหาริย์การให้ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมา แอนจี้สูญเสียลูกชาย แต่เธอก็แอบดีใจอยู่ลึกๆ ที่มีแมรี่มาคอยให้กำลังใจอยู่ข้างๆแอนจี้สังเกตว่าเพื่อนรักแมรี่นั้นมีร่างกายที่ซูบผอมเหลือเกิน ทานอาหารได้น้อย เธอสังเกตเห็นและในที่สุด เธอก็เลยถามเพื่อนว่าเกิดอะไรขึ้น แมรี่ตอบอย่างเศร้าสร้อยว่าเธอเป็นโรคตับระยะสุดท้าย แมรี่บอกว่าชีวิตของเธอ นับถอยหลังไปเรื่อยๆ เธอใกล้จะได้ไปพบกับพระเจ้าแล้ว แอนจี้ รับฟังเรื่องราว อย่างเศร้าสร้อย แม้ว่าเธอจะสูญเสียลูกชาย แต่เธอก็อดห่วงใยในชะตากรรมของเพื่อนไม่ได้ เธอถามแมรี่ว่า ทำอย่างไรหรือที่แมรี่จะสามารถที่จะยืดระยะชีวิตไปได้อีก แมรี่บอกว่า มันมีปาฏิหาริย์เดียวเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นได้ คือ จะต้องมีคนบริจาคตับให้ แมรี่รอคอยของขวัญวิเศษที่จะมีคนใจดีมอบตับมาให้เธอ แต่เธอรอมาแล้วหลายต่อหลายปี ก็ไม่เคยมีข่าวดีนั้นเกิดขึ้น แอนจี้ตัดสินใจในช่วงเวลานั้นทันทีว่าเธออยากจะช่วยเหลือ แมรี่เพื่อนรัก เธอภาวนา เธอนึกถึงพระเจ้าขึ้นมาว่า เธอ ขอโอกาสที่จะได้บริจาคตับให้กับเพื่อน เธอหวังว่าตับของเธอจะสามารถเข้ากันได้กับร่างกายของแมรี่ แมรี่เมื่อทราบข่าวว่าเพื่อนจะบริจาคตับให้ แมรี่ปฏิเสธอย่างทันทีทันใด แมรี่ไม่สามารถเอาตับของเพื่อนได้ เนื่องจากว่าเพื่อนเพิ่งสูญเสียลูกชายไป ไม่กี่วันเองไหนจะต้องมาสูญเสียตับบางส่วน มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเอาตับของเพื่อน เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอะครับ สุดท้ายแล้ว แองจี้พูดหนึ่งประโยคหนึ่งขึ้นมาว่ามันอาจจะเป็นความต้องการของจาริสลูกชายก็ได้ ที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกัน คำพูดแค่นี้แหละครับ ที่ทำให้แมรี่ตัดสินใจที่จะรับการบริจาคตับของแอนจี้ และโชคดีเหลือเกิน ที่ร่างกายของแมรี่ไม่ปฏิเสธตับของแอนจี้ เรื่องราวของการให้และการรับที่น่าประทับใจนี้เกิดขึ้น แมรี่ได้รับการปลูกถ่ายตับอย่างสำเร็จ ขณะเดียวกันร่างกายของแอนจี้ก็แข็งแรงขึ้นดีวันดีคืน นี่คือเรื่องจริงของคนที่บริจาคตับให้กับเพื่อน และหลายคนฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่าก็ปกติไม่เห็นแปลกอะไรเลย เรื่องนี้มันไม่ปกติอะครับ เพราะส่วนใหญ่การบริจาคตับ มันจะเป็นการให้ระหว่างคนในครอบครัว แม่ให้ลูก ลูกให้พ่อ น้าให้หลาน อาให้หลาน แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนที่ให้กับเพื่อน ซึ่งน้อยคนนักจะทำแบบนี้ ต้องชื่นชมในความยิ่งใหญ่ของหัวใจของคนที่ชื่อว่าแองจี้ ที่ยอมเสียสละตับบางส่วนให้กับเพื่อนแมรี่ที่เป็นโรคตับในระยะสุดท้าย ความรัก ความเสียสละ มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ มันสิ่งที่ทำให้โลกอยู่ได้อย่างมีความสุข หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขนะครับ การให้เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และที่สำคัญวันนี้ คุณผู้ชมของเราให้อะไรกับใครไปบ้าง ให้คำพูดเพราะๆ ให้กำลังใจ ให้ทาน หรือให้เงินกับคนที่ลำบาก วันนี้คุณได้มีการให้หรือยัง ไปก่อนนะครับกับรายการหูหูผึ่ง สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบ สั่งได้เลยที่ไลน์@มีดี16